เอาละได้กาแฟหอมๆมาแล้ว พร้อมที่จะเติมพลังแล้ว เออแต่ กาแฟอย่างเดียวมันคงไม่พอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูเด็ดแบบง่ายๆด้วยเหมาะสำหรับชีวิตแบบอะไรนะเขาเรียกตอนเนี้ย New Normal มากๆเลย มามาดูกัน แทนนี่ครับพระเอกของเราขนมปัง โคตรจะง่ายเลยดูนะ หั่นไป อืม ปึ๊บ อ่าแล้วก็หั่นเฉียงแบบนี้นะครับดูนี่ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็จะมาหั่นเฉียงแบบนี้กัน ปึ๊บ จัดวางหน่อยนึง นะ ดูดีขึ้นมานิดนึงละ ทีนี้ขนมปังกินกับอะไร นี่ครับ Extra Virgin Olive Oil แล้วก็ มีนางรอง <laughs> นางเอกไหม นี่ก็จะเป็นเกรสก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะเราทำมาจากน้ำส้มสายชูบอลซามิกรสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆใช่ไหมแล้วทีนี้ตัวเกรสนี่ก็คือเอาไป ไปเคี่ยวเคี่ยวกับน้ำตาลครับให้มันหนืด ทีนี้เขาก็จะมาราดสลัดใช่ไหมจริงๆเราก็กินกับ ขนมปังนี้ก็ได้ ก็จะเป็น นี่ มันมะกอก และบอลซามิกที่อยู่ด้านใต้ นี่ครับ ก็จะทรงนี้ อ่าเวลาวางถ้าจะจัดวางบนเขียง อ่าก็แบบนี้ก็ได้ก็ดูดีนะครับ หรือ เราจะจัดวางบนจานก็ได้นะครับเดี๋ยวนะจานมาทีนี้ อ่า จาน อ่าเป็นไงหั่นแบบเฉียงก็จะแบบดูดีมีสไตล์นิดนึง แล้วก็ olive oil แล้วก็ balsamic หลายคนจะมองว่าเฮ้ยกิน กับน้ำมันมะกอกเฉยๆน้ำมันอ่ะมันจะดูเลี่ยนๆไหมเอาเข้าจริงๆอ่ะ แรกๆอ่ะที่ไม่เคยกินกันเนาะผมก็ไม่เคยกินนะแรกๆที่กินแบบเนี้ยก็จะรู้สึกแบบคล้ายๆแบบเลี่ยนๆนิดนึงเลี่ยนน้ำมัน แต่จริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยเขากินกับสลัดบางทีก็ราดเปล่าๆเลยแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนอย่างที่คิดครับกินตอนแรกก็จะแบบดูแค่ไม่คุ้นชินเฉยๆมันไม่คุ้นลิ้นเราเนาะ ทีนี้พอได้กินไปทีนี้คุณก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย เฮ้ยมันมันแน่นท้องมันอิ่มท้องอ่ะมันอยู่ท้องดีนะ แล้วเหมาะสำหรับเช้าแบบง่ายๆด้วยแล้วเวลาในการเตรียมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายด้วย เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง คือพอผมกิน กินแบบนี้แล้วก่อนหน้านี้นะผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ กรดไหลย้อน ทีนี้ พอเรากินตัวนี้เข้าไปเหมือนแบบว่าไอตัวน้ำมันมะกอกมันไปเคลือบมั้งไม่รู้นะมันไม่ไม่รู้ว่าตัวเองมโนหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ามันดีจริงก็ไม่ทราบ แล้ว พอกินแบบนี้เรื่อยๆนะครับเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอ่ะมันไม่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มโนหรือว่ามันดีจริง ยังไงก็ต้องไปลองกันครับ ส่วนเมนูวันนี้ก็แค่นี้ครับเช้า ง่ายๆ กาแฟดริปแล้วก็ ขนมปังกับน้ำมันมะกอก ยังไงก็ ลองไปทำกินกันดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาครับ เดี๋ยวยังไงก็ รอดูคลิปถัดไปว่า เมนูหน้านี้จะเป็นอะไรครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ